สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้มาพบกับครูเจี๊ยบนางสาวเรวดีชัยชิตนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องประหยัดและคุ้มค่านะคะ เดี๋ยวนักเรียนตามคุณครูไป เรียนรู้และทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวชี้วัดของ เรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องประหยัดและคุ้มค่านะคะ นักเรียนจะต้องยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันอย่างประหยัดได้นะคะ ต่อมานะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องประหยัดและคุ้มค่านะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรไฟฟ้า น้ำและกระดาษนะคะ เมื่อนักเรียนใช้ทรัพยากรแล้วนะคะ จะทำให้ทรัพยากรเหลือน้อยลง จะต้องหามาทดแทนนะคะ ดังนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เพื่อให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนั้นนะคะ ช่วยให้มีทรัพยากรไว้ใช้ในวันข้างหน้า และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งของตนเองและของประเทศชาตินะคะ นักเรียนมาดูวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ คุณครูมีมาฝากวันนี้ 4 วิธีนะคะ เริ่มที่วิธีที่1นะคะ ไม่เปิดตู้เย็นบ่อยๆนะคะ ไม่นำของร้อนเข้าแช่ในตู้เย็น เพราะจะทำให้ตู้เย็นทำงานเพิ่มขึ้น ทำให้สิ้นเปลืองไฟและมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะคะ ข้อที่2 ไฟฟ้า เมื่อนักเรียนไม่ต้องการใช้นะคะ ควรปิดทันที ไม่ควรเปิดทิ้งไว้นะคะ ข้อที่3 นักเรียนจะต้องเลือกใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี เครื่องหมาย ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 นะคะ ก็คือเลือกใช้สินค้าที่มีเครื่องหมายประหยัดไฟ เป็นการประหยัดไฟฟ้านะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ห้องนอน นักเรียนจะต้องเปิดหน้าต่าง ให้มีอากาศถ่ายเทภายในห้องนอน หรือภายในบ้านนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนจะต้องไม่ปล่อยน้ำให้ไหลตลอดเวลาในขณะที่ล้างหน้าหรือแปรงฟันถูสบู่นะคะ เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ข้อที่ 2 ไม่ควรทิ้งน้ำดื่มที่เหลือในแก้วโดยไม่ให้เกิดประโยชน์อันใดนะคะ ควรนำไปรดน้ำต้นไม้หรือนำไปใช้ทำความสะอาดสิ่งต่างๆนะคะ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนควรใช้ฝักบัวรดน้ำต้นไม้แทนการใช้สายยาง ต่อจากก๊อกน้ำโดยตรงนะคะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำนะคะ หรือใช้น้ำที่เหลือจากการถูพื้น มารดน้ำต้นไม้ ก็คือเป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ต่อไปไปดูวิธีการใช้กระดาษอย่างประหยัดกันนะคะ ต่อมานะคะ มาดูวิธีการ ใช้กระดาษอย่างประหยัดนะคะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนไม่ควรใช้กระดาษหน้าเดียวแล้วทิ้ง ให้นักเรียนใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าทั้งสองหน้า โดยนักเรียนจะต้องนึกเสมอนะคะว่ากระดาษแต่ละแผ่นย่อมหมายถึงต้นไม้ที่ต้องสูญเสียไปในการนำมาทำเป็นกระดาษนะคะ ข้อที่2 กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำมาใช้ห่อของ หรือ นำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้อื่นๆ ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงานในการ ผลิตกระดาษนะคะ คุณครูมีตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ ที่ทำมาจากกระดาษ ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นแจกันดอกไม้ เป็นตะกร้า เป็นกรอบรูปนะคะ สิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ล้วนผลิต มาจากทรัพยากรธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรใช้สิ่งของต่างๆอย่างประหยัด และให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ต่อไปนักเรียนตามคุณครูไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ นักเรียนไม่ต้องคัดลอกลงสมุดนะคะ คุณครูมี ลิงก์แบบทดสอบท้ายบทที่ 11 ส่งให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัดข้อนี้นักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องนะคะ และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ถูกต้องนะคะ เริ่มที่ข้อ1นะคะ ปิดไฟทุกครั้งก่อนออกจากห้องนะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรที่ ถูกต้องนะคะ ข้อที่2 เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟัน เป็นการใช้ทรัพยากรที่ ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่3 นำน้ำที่เหลือจากการล้างจานมารดต้นไม้นะคะ ถูกต้องไหมคะคำตอบคือถูกต้องนะคะ ข้อที่4 ขีดเขียนข้อความลงบนโต๊ะ เป็นการใช้ทรัพยากร ที่ ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 5 ใช้ดินสอจนหมดแท่ง เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องนะคะ ข้อที่ 6 นำหนังสือพิมพ์เก่ามาเช็ดกระจก เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องนะคะ ข้อที่ 7 นำกระดาษหน้าเดียวกลับมาใช้ใหม่ เป็นการใช้ทรัพยากรที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะถูสบู่ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องหรือไม่คะ คำตอบคือ ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 9 เปิดตู้เย็นบ่อยๆ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ถูกต้องนะคะ และข้อที่ 10 รับประทานอาหารให้หมดจาน เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปความรู้ที่ได้รับในชั่วโมงนี้กันนะคะ การใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันนะคะ มีทั้งทรัพยากรส่วนตัวและก็ทรัพยากรส่วนรวมนะคะ มนุษย์ใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต และอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะ การใช้ทรัพยากรจึงควรใช้อย่างประหยัด และก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรให้คงอยู่ และมีได้ใช้ยาวนานนะคะ ปัจจุบันนะคะ ปัญหาโลกร้อนทำให้ทุกคนจะต้องร่วมมือกันแก้ไขนะคะ นักเรียนมีความสำคัญมากในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ โดยการใช้โฟมและถุงพลาสติกให้น้อยลงนะคะ เลือกใช้วัสดุอื่นมาทดแทน เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ปิ่นโตแทนกล่องโฟมนะคะ ในการใส่อาหาร สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ